こにいる不幸せな魂に平凡の安らぎを与え、命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは。
อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ผมกับมิอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม Vanguardzero ฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับแค่อาการ์ดใหม่ของเอมี่กันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ Happy Birthday นะครับวันเกิด ไอ จี นะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันเกิดของเซนโด ไอ จี นั่นเองนะครับก็เป็นวันที่หกนะครับเดือนหกเนาะนะครับโอเคครับก็เขาแจกอะไรบ้างนะครับมาดูกันดีกว่านะครับนะฮะเขาก็แจกเป็นอ่า เป็นของตกแต่งนะครับ เป็นเค้กเนาะนะครับ แล้วก็ป้ายวันเกิด Happy Birthday ให้ ไอ จี ไอ จี ครับ แล้วก็แจกเป็นอ่าอ่าอ่าเศษนะครับ ตั๋วนะครับเอ่อกาชานะครับนะฮะแล้วก็แจกนะครับอ่าสิบแพ็คนะครับกาชาเนาะนะครับไปเดี๋ยวเรารับกันเลยดีกว่านะนะครับ ก็เป็นวันเกิด ไอ จี นะนะครับวันนี้เนาะนะครับ ก็วันเกิด ไอ จี นะครับ มีอะไรเข้ามาบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงเนาะนะครับวันเกิด ไอ จี นะครับ ก็น่าจะไม่ไม่มีอะไรเข้ามามากนะนะครับ น่าจะนะนะฮะโอเคฮะสรุปว่าไม่มีอะไรมานะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็เป็นการแค่แค่เป็นการแจกของเท่านั้นแหละนะครับป่ะนะครับ เดี๋ยวเราไป <coughs> เดี๋ยวนะ คือมันจะไม่เปลี่ยนคำพูดหน่อยเหรออ่ะวันนี้มันเกิดพี่ชายเจ้านะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราไปรีวิว deck ของเอมี่กันเลยดีกว่า อ่า การ์ดใหม่ของเอมี่กันเลยดีกว่านะครับว่า <coughs> เป็นไงเนาะนะครับป่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแป๊บนึงนะอ่ะนะครับ ก็กลับมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเอมินะครับร่างร่างใหม่ด้วยนะนะครับ เป็นร่างของอ่า วี เอฟ นะครับ หรือว่าเอเชียสกิเนาะนะครับอ่าไลฟ์ไปก่อนนะนะครับก็อยู่กับอ่าปาปิซิก้านะครับ หรือว่าท็อปไอดอลของเรานั่นเองเลยครับ โอเคเนาะนะครับ อยู่กับอ่าโอเคฮะ ก็อยู่กับน้องใบนีนอนนะครับ ก็ skill นะครับ จะเป็นยังไงเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรับชมกันได้ครับผมนะฮะ ก็ให้ฝั่งตรงข้ามเขาเล่นไปก่อนนะนะครับ ก็อ่าซึ่งผมอยากจะบอกว่าไอ้การ์ดใหม่นะครับของเอมี่อ่ะ คือมันต้องเล่นเล่นเป็นแบบ combo นะครับนะครับ เป็นเป็นเหมือนกับ combo combo นิดนึงนะครับสำหรับอ่าสำหรับการ์ดใหม่ของของเอมี่นะ ซึ่งเราเราต้องทำการ ride เป็นอ่า Top Idol นะครับปาปิซิก้าก่อนนะครับ แล้วก็ทำการอ่า ride ถึงถึงจะ ride เป็นเป็นตัวนี้ได้นะนะครับ เดี๋ยวรอนาฬิกา <laughs> นะฮะ โอเคฮะเอ่อ Stand up the the law อ่าฮะเดี๋ยวผม ride เป็นตัวนี้นะครับ โอเคฮะ โอเค ข้อ ข้อ โอเคฮะ ก็ skill The Hunter แล้วก็ใช้ skill ของน้องตัวนี้ต่อนะครับ เพื่อเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือนะครับ โอเคเนาะนะครับ แล้วก็ข้อ อ่า แล้วก็ skill The Hunter <laughs> นะฮะ แล้วก็ อ่า เอาการ์ดใบนี้ลงมานะครับ อ่ะ skill ของการ์ดใบนี้นะครับ ก็นะครับ ก็เมื่อตัวเองนะครับ ลงมานะครับ อยู่ในสภาพนะครับของ rear guard นะครับ ก็ทำการ counter blast หนึ่งใบนะครับ เมื่อ unit นี้นะครับ เข้าเข้าสู่ช่อง rear guard เนาะนะครับ ก็สามารถจ่ายคอร์นะครับ ถ้าจ่ายคอร์แล้วนะครับ เลือก rear guard หนึ่งใบนะครับ ของ clan อ่าโมบิล่านะครับนะฮะ triangle เนาะ แล้วก็เลือกเลือกการ์ดนั้นนะครับ ขึ้นมือ โอเคเนาะนะครับ ก็เอาน้องคนนี้ขึ้นมือเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ข้อนะครับ โอเคเนาะ แล้ว skill The Hunter <laughs> โอเคฮะ ก็เดี๋ยว battle นะครับ เดี๋ยวเอาตีไปนะครับ Vanguard เดินทางแท็ก <laughs> นะครับ ก็สู้กับอันนี้ด้วยนะ ไอ้ใครวะ ไอ้เทสึด้วยนะ โอ้โหแหลก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ นี่นะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ <laughs> soul charge นะครับ แล้วก็ draw card นะครับ นะฮะ แล้วก็ skill The Hunter นะครับ ก็เดี๋ยวเอาน้องใบนี้ขึ้นมือนะครับ โอเค นะครับ <laughs> เป็นไง โคตร <laughs> ชม ชมแบบฝีฝีไม้ลายมือไปสักหนึ่งที <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปที่ Top Idol ปาปิซิก้ากันเลยดีกว่าเนาะ ไปอ่ะนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์เป็น Top Idol นะฮะปาปิซิก้ากันนะครับ
最高のハッピーをあなたに。ライドトップアイドルパシフィカ。
Top ไอนี่ปาปิซิก้า <laughs> นะครับ ก็เออน่าน่ารักอะท่านผู้ชมครับ ถูกใจมากเลย โลลิ <laughs> โซนิชาติง draw card ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทำการเอาการ์ดใบนี้นะครับ ลงสู่อ่า อ่ะ โอเคฮะ ลงสู่ใต้กองการ์ดครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตคอตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ลงมาครับผม นะฮะ สกิลเดอะฮันโต โอเคฮะ เดี๋ยวเอาการ์ดใบนี้นะครับ ขึ้นมือ โอเคครับ เดี๋ยวข้อตัวนี้ลงมานะครับ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ เอ่อ ถ้าเอาตัวนี้ลงมามันก็ต้องมีไอ้นี่สี่ใบใช่ไหม โอเคฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวตัวนี้ลงมาก่อนนะ แล้วก็คอตัวนี้ลงมาฮะ นะฮะ โอเคนะครับ ก็ Battle นะฮะ ก็เดี๋ยวให้ตัวนี้ตีไปก่อนนะ เดกาดูทาตาคือ <laughs> น้องน่า น่า น่ารักเนาะ นะครับ ท่านผู้ชมครับ น้องน่ารักนะฮะ นะฮะ ใคร ใครมาว่าน้องไม่น่ารักนี่คือแบบโดนแน่ <laughs> โหดด้วย <laughs> นะครับ เซคันดอเช็คเกอร์ <coughs> ดอลลอทติก้า โอเคฮะ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับ อืม ตัวนี้ฮะ เพราะว่า turn เนี้ยนะครับ เรา เราก็ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนะครับ นอก นอกจากหนึ่ง หนึ่ง damage ใส่นะ โอเคครับ ก็จบ turn นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปก็เป็น อ่า ร่างพัฒนาของ Top Idol นะครับ ไป
させてあげる。これが本当の魔法だよ。ライドエターナルアイドルパシフィカ。
นะครับ ก็กลับมาครั้งหนึ่งนะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ นะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวคอ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า Top Idol ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอคอตัวนี้ลงมาฮะ เฮ้ย เราต้องเอา Top Idol ลง ลงตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอานี้ออก อ๋อ อ๋อ ไม่ ไม่เป็นไรฮะ เออ นะครับ ก็ ก็เอา เอามาแค่รีวิว skill ก็พอนะ นะครับ เออ นะครับ ไม่ ไม่ได้จริงจังอะไรมากเนาะ <laughs> โอเคครับ อ่ะถ้าคือ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู โอเคฮะ เดี๋ยวเอาตอนนี้ตีไปก่อนนะครับ อ่ะถ้าคือ โอเคฮะ เดี๋ยวนะครับ ก็ อันนั้นคือ Limit Break คือ skill ของ Limit Break นะครับทำงานนะครับก็นะครับก็อ่าไหนว่านะครับ skill Limit Break ทำงานนะครับ เมื่อ unit ตัวนี้นะครับโจมตีใส่ vanguard นะครับ ก็สามารถจ่าย cost ได้นะครับ ถ้าจ่าย cost แล้วนะครับ เลือกการ์ดนะครับอ่าค้นอ่าเลือกการ์ดนะครับในสนามของคุณน่ะนะครับสองใบนะครับนะฮะทำการ counter blast สองเนาะนะครับนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของจริงเนี่ยนะครับ คือมันจะเป็นการ counter blast สามนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของใน Vanguardzero เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเขา counter blast สองนะครับนะฮะทำการ counter blast สองใบฮะเลือกการ์ดนะครับ clan อ่าโมมิล่านะครับ Triangle ของคุณนะครับสองใบนะครับ ก็นำการ์ดทั้งหมดนั้นนะครับนะฮะกลับขึ้นมือนะครับ แล้วก็ค้นหาการ์ดนะครับ clan เมอร์มิล่านะครับ ไม่เกินหนึ่งใบเนาะนะครับ จากนั้น call ลงสู่ช่อง rear guard ฮะนะครับ แล้วก็ทำการสลับกองการ์ดนะครับ แค่นั้นแหละนะครับสำหรับ skill Limit Break เนาะโอเคฮะโอ้ท่านผู้ชม แม่งแหลกยิบหายเลย <laughs> ขอโทษด้วยฮะนะครับ แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบขึ้น อ่า เลือกการ์ดหนึ่งใบฮะ เดี๋ยวผมขอเอาการ์ดใบนี้นะครับ โอเคฮะ เซคันโนเช็คคือ โอเคฮะ ถามว่า skill มันมี มันมีอะไรอีกไหมพี่ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ ท็อปไอดอลนะฮะ <coughs> ถามนะครับเรื่องของความน่าเล่นนะครับ ถามว่ามัน มันน่าเล่นไหมนะครับ อ่า ส่วนตัวผมนะนะครับ ไม่ <laughs> นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นะนะครับสำหรับ อ่า ท็อปไอดอลเนาะนะครับประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคฮะ ไปดู clan ของน้องถัดไปดีกว่าเนาะโอเคครับผมอ่ะนะครับ ก็กลับมาในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็อยู่กับอ่า การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดใหม่หมดเลยนะนะครับสำหรับอ่า clan เอมินะครับเนาะนะครับ หรือว่า clan เบอร์มิวล่านั่นเองนะครับ ก็โอ้ยน้องน่ารักเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับขออนุญาต <laughs> นะครับอ่าฮะ skill ของตัวน้องเกรดศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับ skill ของตัวน้องนะครับเกรดศูนย์เกรดศูนย์นะครับอ่ะ skill ของตัวน้องนะครับนะฮะเมื่อเมื่อมี unit นะครับ Five Star Cross นะครับ ride ทับ unit ตัวนี้นะครับเปิดดูการ์ดไม่เกินเจ็ดใบบนสุดของกองการ์ดของคุณนะครับค้นหาการ์ดครับอ่าเอสเชียสตาร์นะครับนะฮะหรือนะครับแอสอ่าเอสเชียนะครับก็คือตัวนี้นะครับหรืออ่า Star อ่า Star Cross นะฮะก็หรือการ์ดนะครับสองใบนี้นะครับทำการขึ้นมือนะหนึ่งใบนะครับแล้วก็นะครับ จากจากนั้นนะครับสลับกองการ์ดนะครับ skill auto นะครับเมื่อเมื่อการ์ด clan เมอร์มิล่านะครับที่ไม่ใช่ Five Star นะครับนะครับก็จะจะสามารถนะครับนำ unit ตัวนี้อ่านำ unit ตัวนี้นะครับเป็น rear guard ได้เนาะโอเคจบ turn แค่นี้ครับ <laughs> โอเคฮะมันมันจะเล่นไปแบบ step step เนาะนะครับโอเคเนาะ ก็อ่ะก็ถามถึงความน่าเล่นกันเลยดีกว่า น่าเล่นไหมนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัว นะครับถ้าสมมตินะครับนะฮะในใน deck ของเราอะครับนะฮะมีการครับไอ ไอพวกนี้ครับไอ ไอพวก การ์ดการ์ดไอพวกนี้ครับนะฮะมีนะครับไม่ครบสี่ใบนะครับนะฮะก็ ไม่ค่อยน่าเล่นแหละนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ดวงนิดนึงอะเออนะครับใน ในการเล่นเนาะนะครับ ไรเดอร์ <laughs> เสียงน่ารักมากเลยเธอนะครับโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคอตัวนี้ลงมาฮะ คอในไกล อ่าคอคอมาเหมือนเดิมเนาะนะครับ นะครับก็เรามาดูส่วนของ trigger นะครับที่ โอเคฮะ trigger นะครับเขาแนะนำเป็นนะครับแนะนำเป็นดอสี่นะครับนะ stand ห้านะครับริว heal trigger สี่นะครับโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวเราทำการ battle กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาการ์ดใบนี้ตีไปก่อนนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวให้ Vanguard ตีอ่า เดี๋ยวใช้ skill ของตัวนี้ก่อน ลีลาเกินคุณเธอนะครับ soul charge draw การ์ดโอเคฮะ อ่า เดี๋ยวการ์ดใบนี้ขึ้นมือเนาะนะครับคอโซ่นะครับนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะฮะ แล้วก็ให้น้องตีไปนะครับ โอเคฮะ ก็จะจบ turn ประมาณ อ่ะ skill ทำงานนะครับนะฮะ skill ของน้องตัวนี้ทำงานนะครับ แป๊บหนึ่งนะนะ skill ทำงานนะครับ ถ้าคุณนะครับ อ่า มีฝ่ายเนาะ ไอไอพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเนี่ยแหละฮะนะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ เมื่อเมื่อ unit ตัวนี้นะครับโจมตี Vanguard นะครับ เข้าฮิตนะครับ หรือว่าโจมตีใส่ Vanguard สำเร็จนะครับ ก็ทำการเลือกการ์ดนะครับนะฮะแคมเมอร์มิวล่านะครับหนึ่งใบนะครับ ในแถวหน้านะครับนะฮะ หนึ่งใบเนาะไม่เกินหนึ่งใบนะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนนะครับเป็นแถวหน้าหรือว่าแถวหลังก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็นำการ์ดใบนั้นนะครับนะครับกลับขึ้นมือเนาะนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือนะครับ กี่ใบก็ได้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดขึ้นมือสองใบฮะ โอเคฮะ จบ turn ไปฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ต่อไปก็น่าจะเป็นเกรดสามแล้วนะครับป่ะเดี๋ยวเราตัดไปที่เกรดสามกันเลยดีกว่าเนาะ นะครับ โอเคครับ อย่า
満天に輝く光の奇跡をあなたに。ライドオーロラスターコーラル。
ออกกันได้กาเข้ามาเลย โอเคฮะ อ่ะนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เออ นะครับ อ่ะ skill นะครับของอ่า อ่าออสตานะครับของนะครับ skill ทำงานนะครับนะฮะ เมื่อมีอ่า แป๊บหนึ่งนะ เลือก rear guard นะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ มันอยู่ไหนวะ นะครับ skill ทำงานนะครับ ถ้าคุณนะครับมีอ่า E E Star Cross นะครับ ในชื่อนะครับ unit ตัวนี้นะครับ จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็ skill นะครับ skill เดอะฮันโตนะครับทำการ counter blast หนึ่งใบฮะทำการ soul charge นะครับ แค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต call แป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอ call การ์ดไปนี้ลงมานะ โอเคฮะ แล้วก็ call น้องคนนี้ลงมานะครับ ก็ call ตัวนี้ ตกใจหมดเลย <laughs> นะครับ แล้วก็ call นะครับ ตัวนี้ลงมานะครับ ถามว่าพี่ครับคอ คอหมูย่างเหรอ ไม่ใช่ อย่า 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 อย่าเล่นมุกกันนี้กับฉันนะ <laughs> โอเคฮะ โอเคฮะ เดี๋ยว skill ของน้องนะครับ ก็ของตัวนี้เนาะนะครับนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะฮะ skill Limit Break นะฮะ ก็นะครับ ก็พลังก็จะเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรมาก <laughs> นะครับ มีเสียง Limit Break ด้วยนะท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าน่ารักเนาะนะครับ เออ นะครับ <laughs> น้องน่ารัก โอ้โห แต่ trigger ไม่มีเลยนะครับ ไม่น่ารักเลยนะครับ ก็ skill ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อือฮึนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่เกรดสามอีกใบหนึ่งนะครับ คือร่างพัฒนานั่นเองเนาะ โอเคครับ ไป นะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็กลับมากันต่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ skill นะครับที่เพิ่มพลัง สองพัน นะครับ อ่า skill นะครับที่เพิ่มพลังนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็น หมื่นสามพัน นะครับ ก็นะครับ ก็ถ้ามีออ่าออสตาโร่นะฮะออสตาคอร์นะครับ หรือว่าการ์ดใบนี้นะครับ อยู่ใน soul ของคุณนะครับ unit ตัวนี้นะครับ ก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก สองพัน เนาะ โอเคครับ แล้วก็ skill Limit Break นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ skill Limit Break นะครับทำงานเนาะทำการ counter blast หนึ่งใบนะครับนะฮะเลือก rear guard นะครับ ที่เป็นแค่โมมิล่าของคุณนะครับหนึ่งใบนะครับนำกลับขึ้นมือนะครับ และและ unit ตัวนี้นะครับ ก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับ จนจบ turn นะครับนะฮะ <coughs> นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคฮะ limit ต่อไปเลยคือ โอเคฮะ เดี๋ยวผมเอาน้องตัวนี้ขึ้นมือนะครับ โอ้ skill สวยมากเลยท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับ เข้า อ่า call ลงมาเนาะ อ่า เข้า เข้าสู่ soul สิ ใช่ไหมโอเคฮะ นะฮะ แล้วก็เมื่อทำการเข้าสู่ soul นะครับ เราก็เราจะทำการจั่วการ์ดนะครับ ได้ ได้สองใบนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอนะครับ เดี๋ยวนะ การที่เอาเกรดหนึ่งไปนี่คือแบบมันจะตีตีไม่เข้าเอานะ <laughs> จริงๆนะ โอเคฮะ ก็อย่าไปแคร์ซีเรียสอะไรมากเนาะนะครับ อันนี้คือ มันเป็นการรีวิวนะนะครับ โอเคแล้ว โอเคฮะโจมตีใส่ Vanguard นะ อ่า โอเคฮะ ก็สรุปความน่าเล่นนะครับของการ์ดใบนี้เนาะนะครับ ถามว่าพี่ครับเออ skill มันวือหวาอะไรไหมนะครับ ก็คือนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับนะครับมันมันหวือหวาตรงที่ว่าไอไอการเพิ่มพลังไอการการเพิ่มพลังของตัวนี้ครับนะฮะ ที่เพิ่มพลังให้กับตัวนี้นะครับ สามพัน นะครับนั่นนั่นแหละนะครับ คือคือที่สุดแล้วนะครับ เข้าใจใช่ไหมนะครับ ซึ่ง มันจะสามารถอ่า ซึ่งถ้าถ้าสมมตินะครับเราได้ trigger นะครับอ่า อ่ะเอาเอาเอาง่ายๆเลยนะนะครับ ถ้าสมมตินะครับอ่าฝั่งของข้ามตีมานะครับ ที่เป็น rear guard ครับ หรือว่า vanguard นั่นแหละนะครับ ถ้าสมมตินะครับฝั่งตรงข้ามเขาตีมานะ ถ้าสมมตินะครับเรานะครับทำการได้ trigger นะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็น draw trigger หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับตีตีเรายากนะครับเออฮะนั่นแหละนะครับ คือคือข้อดีนะครับของการ์ดใหม่นะครับนะฮะไอ ไอ ไอนี่ก็เหมือนกันนะครับไอท็อปไอดอลนะครับไอ อี ไอปาปิซิก้าร่างร่างพัฒนาก็เหมือนกันนะนะครับ นั่นแหละนะครับคือ ความยากนะครับที่ที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาปวดหัวนะครับโอเคเนาะนะครับ อันนี้นะครับคือ คือข้อข้อดีนะครับ แต่ว่าอ่ะเรามาดูที่ข้อเสียกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ข้อเสียนะครับ ถ้าสมมตินะครับ ถ้าสมมติอ่าไอการ์ดพวกนี้นะครับที่ที่อยู่ใน soul พวกนี้นะครับนะครับ ไม่ทำการขึ้นมือเลยนะครับสักการ์ดหนึ่งนะครับ นั่นแหละนะครับ คือข้อเสียนะครับนะเราก็จะสามารถเล่นอ่าเราก็จะสามารถ ไม่ ไม่สามารถเล่นได้ครับเออนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะโอเคฮะก็ ก็จะหมดประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับข้อดีข้อเสียเนาะโอเคครับนะฮะก็น่าจะจบการรีวิวไว้ที่เท่านี้นะครับโอเคฮะ โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเอ่อการ์ดใหม่เนาะนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับนะฮะให้กับท่านผู้ชมเนาะนะครับส่วนใครใครที่รออาคอฟอร์นะครับ ก็ต้องขอบอกว่ารอไปก่อนนะนะครับ เพราะว่าผม ผมก็ยังไม่รู้ skill สักเท่าไหร่นะนะครับสำหรับ clan ของอาคอฟอร์เนาะนะครับก็ก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สำหรับใครชอบผมนะก็ช่วย <coughs> ก็ช่วยกดไลค์เนาะนะครับ กดแชร์ครับ กด subscribe ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม
愛知の顔が真っ黒だった。
さっきみんなで羽根つきして遊んだんです。
บ๊ายบายจ้ะนะครับ